ตกลงกันไม่ได้ว่าเรื่องใหญ่ของปีที่สุดเนี่ยคืออะไร คือเข้ามาถึงคาบูแบบงงๆอะที่ยิงกันบุ้ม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 นะ
ยิงกันแบบยิงจรวดเป็นพันๆลูกพี่นา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาพี่นามาพบกันด้วย
สังเกตไหมว่าจิตเติ้ลใส่เสื้อตัวเดียวกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่เปลี่ยนทรงผมคือเราอะอัดสองเทป แล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมนิดนึงเดี๋ยวเขาจะจำได้ยังไงเขาก็จำได้ลิตเติ้ล
คนดูไม่รู้หรอก
อ่ะงั้นพี่นาใส่แว่นจะได้ดูเป็นว่าเราถ่ายคนละวัน
นี่เพื่อนแบบปลอมตัวแบบละครไทย
ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงปลายปีเนี่ยเราต้องแบบว่าทำงานแบบ
ใช่
สะสมใช่ไหมเพราะว่าจะได้หยุดกันเอาละวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ใกล้ปีใหม่ เพราะฉะนั้นคาดเดาได้ว่าเราจะคุยอะไรกัน
ก็ต้องเป็นเรื่องของปีนี้เพราะว่าจะหมดปีแล้ว
เออเรื่องของปีนี้เนี่ยเราก็ตกลงกันบอกว่า ตกลงกันไม่ได้ว่าเรื่องใหญ่ของปีที่สุดเนี่ยคืออะไรใช่ไหมเพราะนั้นก็
เพราะมันใหญ่ทุกเรื่อง
ไม่ใช่ทุกเรื่องถ้างั้นก็เลือกมาคนละเรื่องสำหรับพี่นาเนี่ยข่าวใหญ่ของปีเนี่ย ข่าวต่างประเทศนะ
อืม
คือตาลีบัน ยึดอัฟกานิสถาน
อ่า
อืม
เมื่อเดือนสิงหาคมนี้เอง
ใช่ยึดคาบูสิบห้าสิงหาคมแล้วก็ประกาศจัดตั้งรัฐบาลหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น
อ่า
แล้วก็ สหรัฐก็เก็บข้าวเก็บของออกแทบจะไม่ทันเอออันนั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่า สำหรับคนที่ทำข่าวเนี่ยนะมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่มันไม่ใช่เพราะในอัฟกานิสถานแต่ว่ามันจะส่งผลต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศของสหรัฐและโลกตะวันตกในอนาคตด้วยเพราะเป็นบทเรียนราคาแพงมากทั้งทั้งแพงทั้งเงินนะเพราะลงไปไม่รู้กี่แสนล้านดอลลาร์ <laughs> แล้วก็แพงเรื่องของแบบแบบถอยออกมาแบบว่าแทบไม่ทันน่ะ
เออแล้วมันเหมือนแบบยี่สิบปีที่ผ่านมามันสูญหายไปเลยอ่ะ
เออหายต่ำไปเลยนะอันนี้ก็เลยเลือกมา
ของหนูย้อนไปไกลกว่านั้นไปเดือนพฤษภา
อืม
เกิดความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซา
ที่ยิงกันบุ้ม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 
ยิงกันแบบยิงจรวดเป็นพันๆลูกพี่นา
แล้วมีคนไทยตายด้วยสองคน
ใช่เป็น แรงงานไทยที่ไปทำงานที่ริมริมแบบอิสราเอลใกล้ๆกาซา
กาซาอยู่ในเขตปกครองของฮามาส ซึ่งเป็นเขตปกครองของปาเลสไตน์นะ
ใช่
ส่วนอิสราเอลก็ ถัดมาแล้วก็มีชายแดน ฟาร์มที่เกษตรกรไทยสองคนนี้ไปทำก็ยังอยู่ตรงแนวชายแดนอิสราเอลใกล้ๆกับกาซาก็เลยโดนระเบิดลง
ที่เลือกมาเนี่ยเพราะในความรู้สึกว่าแบบ คือภาพมันน่ากลัวมากพี่นะไม่น่าเชื่อแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแบบสงครามการต่อสู้จะแบบปะทุได้ง่ายและเร็วขนาดเนี้ยจากกรณีที่แบบมีความขัดแย้งกันในเยรูซาเล็ม
รอปูตินก่อน
อ่ะปูตินปีหน้าได้พูดแน่
เพิ่มเพิ่มกับเพิ่มเพิ่มกับยูเครนอยู่เดี๋ยวพี่จะพ่วงให้ด้วยเอาของลิตเติ้ลก่อนแล้วกัน
อ่ะถ้า brief สั้นๆเนอะทำลายสั้นๆก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วก็มีพิธีกรรมทางศาสนาที่ต้องทำในมัสยิดอัลอักซอ
มัสยิดอัลอักซออยู่ใน นครเยรูซาเล็ม
ฝั่งตะวันออก
ฝั่งตะวันออกซึ่งในฝั่งตะวันออกเนี่ยมันจะมีสถานที่สำคัญซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ยู เอ็น เนี่ยกำหนดให้เป็นพื้นที่ร่วมนานาชาติ
ใช่
เพราะว่ามันมีพื้นที่หนึ่งตารางกิโลเมตรที่เป็น ที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสามศาสนา
ใช่
รวมถึงมัสยิดอัลอักซอซึ่งเป็นที่เคารพของคนปาเลสไตน์ของคนอาหรับ
เขาถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยแบบคนนอกศาสนาเนี่ยไม่ควรเข้าไป
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย อิสราเอลเนี่ยก็ออกมาตรการควบคุมโรคไม่ให้จัดพิธีกรรมก็ปรากฏภาพของการส่งตำรวจเข้าไปไล่คนออกมายิงแก๊สน้ำตา
อืม
กลายเป็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้น
คือในเมืองเก่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนิดนึงจะได้เห็นภาพชัดคือในเมืองเก่าเนี่ยนอกเหนือจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ ยูดายแล้วก็ของอิสลามแล้วเนี่ย
อิสลาม
ในเมืองเก่าเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของบรรดาคนที่อยู่มาเก่าแก่
ใช่
ทั้งสามศาสนาเลยมีทั้งคนคริสต์คนมุสลิมยิวอยู่ด้วยกันหมดใน Old Quarter แล้วก็อิสราเอลก็บอกว่านครเยรูซาเล็ม บริเวณเนี้ยเป็นของเขาแล้วก็มีการส่งกำลังมาคือถ้าเกิดไปเมืองเก่าของเยรูซาเล็มที่เราพูดถึงเนี่ยที่เป็นที่ตั้งของมัสยิดอัลอักซอเนี่ยจะเห็นทหารอิสราเอลยืนเดินถือปืนตระเวนไปทั่วเมืองรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็จะมีเหตุการณ์การปะทะเกิดขึ้นบ่อยๆล่าสุดเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งมีการยิงกันตายอันนี้จะให้เห็นภาพว่าพอคนปาเลสไตน์เข้าไปทำพิธีในมัสยิดอัลอักซอเนี่ยแล้วมีกำลังความมั่นคงของอิสราเอลเข้ามาก็เลยวุ่นวาย
แล้วภาพของการใช้กำลังในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะพี่นามันก็เลยทำให้ คนปาเลสไตน์รวมถึงคนมุสลิมในพื้นที่อื่นๆเนี่ยโกรธ
เจ็บปวด
ไม่พอใจแล้วทีนี้ ฝั่งกาซาก็คือดินแดนของชาวปาเลสไตน์อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่พอใจเขาก็ ยิงจรวดไปใส่อิสราเอลก็เลยกลายเป็นการโจมตีทางอากาศใส่กัน
คือฝั่งของฉนวนกาซาคนที่ปกครองก็คือฮามาส
ใช่
ซึ่งก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะเหมือนกัน
แล้วก็ไม่พอใจอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอ่ะก็พร้อมที่จะบวก
เออเออ ทีนี้อิสราเอลก็สวนกลับแต่ว่าจำนวนจรวดที่มาจากอิสราเอลเนี่ยหนาแน่นกว่าเยอะมาก
เราก็เลยได้เห็นภาพอาคารในกาซาที่อยู่ดีๆก็มีจรวดยิงมาแล้วก็ถล่มลงมาตึกของอัลจาซีราพี่นาจำได้ไหมที่ถล่มลงมาทั้งตึกเลย
อ่าใช่ใช่ อื
รวมถึงโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยเละเทะหมดเลย
กี่พันลูกอะยิงไป
ที่หนูอ่านล่าสุดที่เขาประเมินนะฝั่งกาซาเนี่ยยิงใส่อิสราเอลประมาณ สี่พันสามร้อย ลูกแต่ฝั่งอิสราเอลยิงมาเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่ลูก
แต่ฝั่งอิสราเอลเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Iron Dome
ใช่
ก็คือเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับไอ้พวกจรวดได้
แล้วก็จะส่งจรวดอีกอันเนี่ยขึ้นไปยิงปะทะมันก็จะระเบิด
ไปปะทะ เป็น anti คล้ายๆ anti missile
ใช่ถ้าเราดูความเสียหายนะอันนี้คือเขาโจมตีกันแบบนี้ประมาณสองสัปดาห์ แต่ว่าสองสัปดาห์นั้นเนี่ยฝั่งอิสราเอลเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสิบสองรายบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบสี่รายแล้วก็ผู้เสียชีวิตในสิบสองรายเนี่ยรวมคนไทยด้วยสองคนแต่ฝั่งกาซาเนี่ยผู้เสียชีวิตสองร้อยห้าสิบหกคนบาดเจ็บอีก สองพัน คนนี่นะก็คือสู้ไม่ได้อะ
แล้วที่ลิตเติ้ลยกนี้เป็นข่าวใหญ่แซงตาลีบันของพี่เนี่ย เพราะอะไร
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าส่วนตัวนะมันเซอร์ไพรส์มากเลยที่ว่าจากความขัดแย้งการประท้วงเนี่ยมันกลายไปเป็นแบบมันลุกลามเป็นการโจมตีทางอากาศอะแล้วเราไม่น่าเชื่อว่า ภาพของการยิงจรวดใส่ตึกให้ตึกมันถล่มทั้งหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเราเคยอ่านเรื่องแบบสงครามในสมัยก่อนนะพี่นาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองคือมันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะกว่ามันจะปะทุมาถึงเบอร์เนี่ย
อืม
หรืออย่างกรณีซีเรียพี่นา ก็ยังต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเปิดการโจมตีทางอากาศแต่ของเคสเนี่ยหนูว่ามันเร็วมากเลย
อืม
มันก็เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์
เพราะว่าไฟมันกุ่นๆอยู่แล้วเนาะ
อืม
คือมันก็เป็นความขัดแย้งพันปีอะ
โอ้ใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยจุดติดง่ายพี่ก็เห็นด้วยนะลิตเติ้ลแต่ว่าเหมือนกับพี่จะชินชากับความรุนแรงป่าวะ
เออ
คือตั้งแต่เห็น ไนน์ อีเลฟเว่น แล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราได้อีกแล้วอะ
เออ อันนี้คือที่เกิดในพฤษภาคมล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยกำลังประเมินว่าการโจมตีจากทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติเพราะว่ามันร้ายแรงมาก
เพราะคนที่ตายก็เป็นคนบริสุทธิ์นะเด็ก
ใช่เขาเขาบอกว่าส่วนใหญ่อ่ะพี่นาเป็นพลเมืองที่เสียชีวิตแล้วก็ถึงแม้ว่าทั้งสองฝั่งจะอ้างว่าตั้งใจโจมตีทหารหรือว่าพรรคฮามาสอย่างเงี้ยแต่ว่าในรอบๆนั้นอ่ะมันไม่มีทหารหรือว่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างทางการทหารอยู่
อืม
เขาก็เลยมองว่าอาจจะเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ
ก็คือยิงลงมาก็ลงชุมชนใช่ไหมเราเห็นจากภาพนี้ก็คือบ้านคนอิสราเอลก็อ้างว่าตึกนั้นน่ะมีเขาเรียกกองกำลังของฮามาสอยู่
ใช่ ใช่
ซึ่งพิสูจน์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มีนักข่าวอยู่เยอะในตึกนั้นน่ะ
แล้วก็ทำให้คนปาเลสไตน์เนี่ยต้องแบบเสียบ้านกลายเป็นผู้พลัดถิ่นแบบเป็นหมื่นคนเลยนะที่เขาต้องไปอยู่ในค่ายผู้ลี้ค่ายผู้ลี้ภัยแทนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ของลิตเติ้ลนะคะก็คือความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์รอบใหม่ซึ่งในช่วงสองสัปดาห์ที่เกิดการปะทะกันเนี่ยเราก็เขียนข่าวทุกวันมีสกู๊ปด้วย
โอ้โหสนุกมากพี่นา
สนุกใช้คำไม่ถูก
สนุกในการทำงาน
เออไม่ใช่มันไม่ politically correct มันคือเหมือนกับเราก็ติดตามสถานการณ์ด้วยความ
ใช่ใช่
อย่างใกล้ชิดเนาะ
ภาพใหม่ๆแทบจะมาทุกชั่วโมงอะตอนนั้นอะ
จริงๆแล้วมันมีรายงานตัวหนึ่งที่ลิตเติ้ลเขียนแล้วพี่ดูแล้วก็น้ำตาซึมเหมือนกันตอนที่พูดถึงเรื่องกาซาถูกปิดล้อมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
คือก่อนหน้านี้เนี่ย ฉนวนกาซาคนก็ลำบากทุกข์ทรมานอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
พอฮามาสขึ้นมาปกครอง ในฉนวนกาซาเนี่ยฮามาสถูกมองว่าเป็นพวกกลุ่มก่อการร้ายจาก
อืม
รัฐบาลหลายรัฐบาลรวมถึงอิสราเอลด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่
ตอนที่คนในฉนวนกาซาเลือกฮามาสขึ้นมาเป็นผู้ปกครองเนี่ยอิสราเอลก็ไม่พอใจแล้วก็ใช้วิธีการปิดพรมแดนเพื่อกดดันไม่ให้ฉนวนกาซาเนี่ยได้ มีน้ำมีไฟมี
น้ำมันด้วย
น้ำมันใช้เพราะฉะนั้นคนฉนวนกาซาเนี่ยอยู่แบบค่อนข้างลำบากมา หลายปีแล้ว
คือคิดภาพว่าโรงพยาบาลอะ เปิดได้แค่แปดชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องปิดเพราะว่าไม่มีไฟฟ้า
เพราะไม่มีไฟอ่า
หรือว่าน้ำมีให้ใช้สี่ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเขาอยู่แบบนี้มานานมากพี่นะ
เออก็ตอนนั้นที่ลิตเติ้ลทำรายงานชิ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราได้กลับไปดูว่าก่อนจะมาถึงจุดที่ยิงระเบิดใส่กันเป็นพันๆลูกเนี่ยมันมีความทุกข์มันมีความทรมานอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่
นะ ก็
ก็จริงๆการโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้คนสนใจความขัดแย้งนี้เยอะขึ้นนะแล้วก็ไปย้อนดูว่ารากเหง้ามันเกิดจากอะไร
ใช่อันนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือน
พฤษภาคม
พฤษภาข้ามมาข่าวใหญ่ของพี่นาพฤษภามิถุนากรกฎา
สิงหา
สามเดือนเอง ก็เกิดข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งขึ้นซึ่งก็เป็นข่าวที่พี่นาเลือกก็คือตาลีบันตอนแรกเนี่ยเออเราก็ติดตามเราก็อ่านข่าวเนาะ
ใช่
พี่ก็ติดตามแล้วแบบ เฮ้ย มันยึดมันเริ่มยึดทางพื้นที่เขาเรียกเป็นรูรัลก็คือพื้นที่ชนบท
อืม
คือตาลีบันเนี่ยก่อนหน้าจะยึดได้ทั้งประเทศเนี่ยพื้นที่หลักของเขาเนี่ยจะอยู่แถบแถบชนบทหรือไม่ก็เมืองที่มันอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงคาบู ฐานที่มั่นที่สำคัญเนี่ยจริงๆก็อยู่ทางใต้ก็คือกันดาฮาซึ่งเป็น birthplace นะฮะหรือว่าเป็นจุดก่อกำเนิดของตาลีบันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ตามดูอัลจาซีราเขาจะมีแบบ map อะขึ้นมาว่าอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอะ ตอนที่เริ่มตามสักประมาณวันที่แปดเก้าสิบอะ เราก็ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้น
ตอนแรกมันจะเห็นมันจะมาทีละนิดทีละนิดละทีละนิด
เออเพราะอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยกองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถานเยอะมาก ห้าแสนคนมั้ง
แต่สู้ไม่ได้เหรอพี่หน่อย
ถ้าพี่จำคืออย่างนี้ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยเอางี้ก่อนคือตาลีบันเนี่ย เคยเป็นผู้ปกครองอัฟกานิสถานช่วงปี สองพันหก เอ๊ะ หนึ่งเก้าเก้าหก
หนึ่งเก้าเก้าหก
ถึง สองพันหนึ่ง
ใช่
นะถึง สองพันหนึ่ง แล้วก็หลุดกระเด็นหลุดออกไปหลังจากที่สหรัฐเนี่ยกับนาโต้บุกอัฟกานิสถานหลังเกิดเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น
เพื่อตามหาตัวบินลาเดนใช่ไหม
คือ เออเพื่อตามหาตัวบินลาเดนคือตอนนั้นบินลาเดนก็หลบอยู่ในอัฟกานิสถานเพราะว่าก็มีเครือข่ายอัลกออิดะซึ่งเป็นเครือข่ายใหญ่มีฐานที่มั่นที่นั่น ก็จริงๆแล้วเขาก็เชื่อว่าปฏิบัติการเพื่อให้ถล่มตึก World Trade Center เนี่ยก็มาจากการ command หรือว่าการสั่งการไม่ในอัฟกานิสถานก็ปากีสถาน เพราะฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ปั๊บเนี่ยประธานาธิบดีจอร์จบุชก็บอกว่าฉันต้องตามตัวเธอให้ได้ เพราะว่าเธอออกมาประกาศว่าเป็นคนทำแล้วก็หมายตาไปที่อัฟกานิสถาน ตอนนั้นอัฟกานิสถานก็มีตาลีบันปกครอง ตาลีบันก็ มีความสัมพันธ์จะบางจะเบาจะหนักจะอะไรก็ตาม แต่ว่ามีความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งกับอัลกออิดะโดยเฉพาะโอซามาบินลาเดน เพราะว่าเคยรบต่อต้านสหภาพโซเวียตด้วยกัน ช่วงที่สหภาพโซเวียตเข้ามารุกรานอัฟกานิสถานใช่ไหมตอนนั้นตาลีบันก็ปฏิเสธไม่ยอมส่งตัวโอซามาบินลาเดนให้กับสหรัฐ สหรัฐก็เลยบอกว่างั้นบุก ตามหาตัว hunt them down แล้วก็เข้ามาถล่ม ช่วงตุลาคมของปี สองพันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคือใช้เวลาไม่ไม่นานเนี่ยตาลีบันก็แพ้ เพราะว่าสหรัฐตอนนั้นเนี่ยใช้วิธีการเขาเรียกว่าไปจับมือกับพวกขุนศึก
อ่า
คือในอัฟกานิสถานต้องเข้าใจว่ามันเนื่องจากลักษณะของภูมิประเทศ แล้วก็ระบบการปกครอง ที่มีลักษณะความเป็นชนเผ่า
อ่า
คือส่วนกลางเนี่ยเนื่องจากมีความไม่มั่นคงมันก็เลยปกครองลำบาก เพราะนั้นในพื้นที่ห่างๆไกลที่มันอยู่ในหุบเขาจะเป็นเมืองใหญ่เมืองเล็กเนี่ยมันจะมีขุนศึก
อ่า
ปกครอง ซึ่งจะมาจากต่างเผ่าต่างชาติพันธุ์ต่างอะไรก็ตาม จะเป็นอูเบส จะเป็นทาจิกิสถานอะไรพวกนี้ก็ก็คือ เอ่อเป็นบรรดาขุนศึกที่เขาครอบครองพื้นที่อยู่ อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลคาบู ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสหรัฐก็ใช้วิธีการไปจับมือพวกขุนศึก โดยเฉพาะขุนศึกที่ที่เกลียดตาลิบัน
อ๋อหุบเขาปันจีใช่ไหมพี่นา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอันหนึ่งอันนั้นเป็นทาจิก แต่อีกอันหนึ่งก็คือขุนศึกที่เป็นอูเบก
อืม
น่าจะชื่อดาอุดถ้าจำไม่ผิด เป็นเรื่องที่มาสร้างหนังไอ้ไอ้ที่ขี่ม้า
ที่มันมีเลขสิบสอง
เออ
ขึ้นโปสเตอร์
ใช่ใช่ คือตอนที่สหรัฐบุกอ่ะมันจะมีจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอยู่หลายจุด จุดหนึ่งจะอยู่ทางตอนเหนือของอัฟกานิสถาน คือถ้ายึดตรงนั้นได้เนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยการถล่มทางอากาศ
อืม
กับตาลีบันได้ง่ายขึ้น คือต้องต้องยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะนั้นตอนนั้นสหรัฐก็ใช้วิธีการทำยังไงอ่ะ เพราะว่าจะถล่มตาลีบัน แล้วก็ถ้าเกิดพวกขุนศึกไม่ช่วยเนี่ย ก็เอาชนะตาลีบันไม่ได้ เพราะว่า เวลาเข้าไปบุกประเทศต่างๆเนี่ยลิตเติ้ลต่อให้อยู่มีกำลังทางอากาศเอาระเบิดไป bomb ได้เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่มีภาคพื้นดินอ่ะ
อ่า
อยู่ก็เอาชนะลำบาก
อ่า
มันต้องมีการทำสงครามภาคพื้นดิน แล้วก็สงครามทางอากาศเป็นหน่วยสนับสนุน
อ๋อแล้วภาคพื้นดินก็คือคนในอัฟกานิสถานนั่นเอง
ใช่ใช่เพราะนั้นก็ไป convince พวกขุนศึก
อ่า
เพราะตาลิบันก็ไม่ได้มีคนรักทุกคนนึกออกไหมเพราะว่ามันก็แย่งชิงอำนาจกันนะเขาไปจับมือพวกขุนศึกที่เกลียดตาลิบันเนี่ยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แล้วก็รวมถึง Northern Alliance ด้วย ก็คือมาซูดอักมัดมาซูดบรรดาขุนศึกพวกนี้ก็ช่วยสหรัฐในการขับตาลิบันออก เพราะนั้นตอนที่สหรัฐเข้ามาขับตาลิบันในช่วงปี สองพันหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ยากมากในการขับออก พี่จำได้ว่าตอนนั้นนะพี่ไปปากีสถาน ปากีสถานก็เปิดน่านฟ้าให้สหรัฐเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะใช้เป็นฐานเข้าไปถล่มตาลิบัน
อืม
แล้วก็อยู่ไม่กี่เดือนตาลีบันก็ก็ถูกปราบสหรัฐก็เข้ามาทีนี้อันนี้มันน่าสนใจลิตเติ้ลเพราะว่ามันกลายเป็น คำถามมาจนถึงวันนี้ว่าต่อไปสหรัฐจะใช้วิธีการนี้ได้หรือเปล่า
อืม
พอจัดการ regime ได้แล้วเนี่ยเขาก็มาจัดระบบแต่งตัวให้กับอัฟกานิสถานใหม่ การแต่งตัวเนี่ยสหรัฐจะแต่งตัวให้อัฟกานิสถานเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยนั่นก็คือมีรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งมีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง มีสถาบันศาลเสริญต่างๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นตอนนั้นสหรัฐสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยก็คือ การเอาพวกขุนศึกทั้งหลายเนี่ยมาแล้วก็มานั่งคุยกัน ที่ตีกันที่อะไรกันเนี่ยนั่งคุยกันร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง แล้วก็ได้ฮามิดคาไซมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกอันนี้คือสิ่งที่สหรัฐทำอีกอันหนึ่งที่สหรัฐทำก็คือการสร้าง infrastructure เพื่อนพี่เนี่ยเป็น contractor พี่เคยคุยเขาวันหนึ่งพี่ถามว่าตอนนี้อยู่อยู่ไหนบอกอยู่อัฟกานิสถานไปทำอะไรไปทำถนน คืออัฟกานิสถานเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ในบรรดา ขุนศึกต่างๆที่ปกครองเมืองเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นกลมๆแบบเนี้ย จากเหนือมาตะวันออกใต้ตะวันตกอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกปัญหาอันหนึ่งที่สำคัญที่ผ่านมาที่ทำให้สหรัฐตอนนั้นน่ะที่สนับสนุนฮามิดคาไซในการปกครองบรรดาเมืองต่างๆที่อยู่ห่างไกลออกไปเนี่ยคือการเข้าไม่ถึงพื้นที่นั้น เขาก็เลยมีโปรเจกต์ใหญ่มโหฬารมากของสหรัฐที่ใช้คนมาทำถนนที่เรียกว่า Ring Road ก็คือเชื่อมคือเขาเชื่อว่าถ้าเกิด มันมี infrastructure ที่เชื่อมต่างๆเข้าเมืองต่างๆสำคัญเข้าได้แล้วเนี่ยมันจะทำให้การทำงานของพันธมิตร ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนไป convince ประชาชนว่าเธออย่าไปอยู่กับตาลิบันมาอยู่กับฉันเถอะ
การเมืองก็จะดีขึ้น
ง่ายขึ้นเออ สหรัฐก็ทำเห็นป่ะหลายอย่างที่สหรัฐทำอันหนึ่งก็คือทำรัฐธรรมนูญเลือกตั้งอันที่สองสร้าง infrastructure อันที่สามก็คือไปช่วยสร้างกองทัพของอัฟกานิสถานให้แข็งแรงจะได้สู้กับตาลิบันเพราะตาลิบันหลุดจากอำนาจแต่ไม่ไม่หายไปก็คือหนีไปกบดานแล้วก็พร้อมจะกลับมาได้ทุกเมื่อเรื่องเรื่องพิสูจน์แล้วว่ากลับมาได้จริงๆทีนี้งานหลักๆที่สหรัฐทำมีสามอย่าง ซึ่งก็ล้มเหลวหมดทุกอย่าง
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยเอาเรื่องสร้างกองทัพก่อนเอาเรื่องเดียวดีกว่าเรื่องสร้างกองทัพเพราะว่าที่จะพูดเรื่องกองทัพอันเดียวเนี่ยเพราะว่า มาตอบคำถามอันแรกว่าทำไมถึงแพ้ง่ายจังอืมตอนนั้นเนี่ยในอัฟกานิสถานเนี่ยมีทหารนะที่สหรัฐไป
อืมอืม
ฝึกซ้อม ให้ ทั้งหมด สามแสนนาย
เยอะนั่นน่ะ
เยอะ สามแสนนายนี่เยอะมากสหรัฐเนี่ย เงินงบประมาณยี่สิบปีที่ลงไปไม่รู้กี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจำนวนมากเนี่ย ใช้ไปกับการ train พวกทหารซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งเครื่องบินรถเกราะรถถังอะไรเงี้ยให้หมดเลยจุดประสงค์ก็คือให้กองทัพอัฟกานิสถานแข็งแรงแล้ววันหนึ่งสหรัฐก็เพราะรู้ว่าอยู่ตลอดไปไม่ได้ยังไงวันหนึ่งตัวเองก็ต้องถอนตัวมันแล้ว กองกำลังอัฟกานิสถานต้อง ทำหน้าที่ป้องกัน สิ่งที่สหรัฐทิ้งไว้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งหรืออะไรก็ตามป้องกันไม่ให้ตาลีบันกลับมาแล้วก็ป้องกันไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยก่อตัวขึ้นมาทำร้ายโลกตะวันตกอีก แต่ในบรรดาทหาร สามแสนนายเนี่ยปรากฏว่าที่รบได้จริงๆเนี่ยมีไม่กี่หมื่น
ทำไมล่ะพี่นา
เพราะว่าการคอร์รัปชัน
อ๋อ
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยให้เงินเดือนด้วยแล้วเขาบอกในในสามแสนนายเนี่ยมีเขาเรียกเป็น ghost soldier ก็คือเป็นทหารผีอ่ะก็คือไม่ได้มีตัวตนจริงๆอ่ะ
อ๋อมีแต่ตัวเลข
เออ มีแต่ตัวเลขเพื่อมาเอาเงินเดือน
อ่า
แล้วก็ จำนวนมากก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องภักดีกับฮามิดคาไซเพราะว่าในรัฐบาลเองเนี่ยมันก็มีมันก็ปกครองยากอ่ะเนื่องจากมันมีหลายกลุ่มหลายก็ขุนศึกเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็จับมือกันชั่วคราวแล้วเสร็จแล้วก็มาขัดแย้งกันเรื่องของอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์ มันก็เลยทำให้รัฐบาลอัฟกานิสถานที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เคยไม่เคยมั่นคงแล้วพอไม่มั่นคงมันก็ส่งผลไปที่อื่นอย่างในกองทัพก็มีการคอร์รัปชันเยอะอย่างเช่นลิตเติ้ลมีทหารอยู่ร้อยหนึ่งอ่ะลิตเติ้ลเขียนไปสองร้อยใครจะมันตรวจได้วะใช่ไหมสมมติพี่อยู่จังหวัดอะไรที่มันห่างไปแล้วถนนยังไม่ถึงอ่ะ
เออ
ถูกไหม
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตาลีบันตีแตกได้ง่าย
ถูกเพราะว่า จะรบทำไมล่ะฉันรบเพื่อใคร
เออเออ
คือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องปกป้อง เพราะว่าจำนวนมากก็ไม่ได้ เห็นด้วยกับสหรัฐเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามว่าทำไมเนี่ยตาลิบันถึงยึดได้แบบง่ายดายแทบจะไม่มีการต่อสู้เลย คือเข้ามาถึงคาบูแบบงงๆอ่ะ
ใช่ขับรถเข้ามาเลย
จำได้ไหม เออตอนที่มาถึงคาบูที่สิบห้าสิงหาไอ้พวกตาลิบันก็ล้อมอยู่นอกเมืองแล้วบอกว่าฉันจะยังไม่เข้าไปนะจ๊ะฉันจะส่งตัวแทนไปเจรจากับรัฐบาล ในทำเนียบก่อน
อืม
แล้วอยู่ๆประธานาธิบดีอัชรัฟก็หายไป
ไม่อยู่แล้ว
ตาลิบันก็เลยบอกว่าฉันก็ต้องถูกบังคับโดยสถานการณ์ให้เข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดไม่เข้าไปมันจะเกิดความกรียุคจลาจล
เออ
เพราะว่านึกดูว่าถ้าเกิดรัฐบาล ไม่อยู่ผู้นำหายไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการปล้นสะดมคนมันต้องหาเอาตัวรอดพอไม่มีทหารไม่มีตำรวจรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยมันจะจะเหมือนอิรักตอนที่ซัดดัมตายอ่ะ
อ่า
มันจะเกิดเป็นภาพของความโกลาหลเพราะนั้นตาลิบันรู้ตาลิบันก็เลยเอาคนของตัวเองเนี่ยเข้าไป เราถึงไม่เห็นภาพของความโกลาหลเหมือนกับที่เกิดขึ้นในอิรัก
ถ้าถ้ามันไม่มีทหารออกมาสู้ไม่มีเลย
ไม่มีทหารบังสู้เพราะว่าตาลิบันก็มีอาวุธมีอะไรแล้วก็คุมความสงบได้อันหนึ่งที่ตาลิบันทำได้ก็คือมันไม่มีการสู้รบไม่มีการยิงกันกลางเมืองไม่มีการปล้นฆ่าปล้นสะดม ถ้าเกิดใครเปรียบเทียบกับอิรักตอนซัดดัมตายนี่คนละเรื่องกัน
อืม
พี่ก็นั่งดูแล้วเออ
อืมมันดูยึดได้ง่ายๆอ่ะเนาะ
มันง่ายอย่างนี้เชียวเหรอวะแล้วสหรัฐก็ต้องลุกลี้ลุกลนขนคนขนของออกแล้วก็เกิด ไอซิส เค
ใช่ใช่
อันนี้ก็ไม่เล่าก็คงตามกันหมดแล้วเพียงแต่ว่าจะปิดท้ายตรงนี้นิดนึงว่าทำไมพี่คิดว่ามันเป็นข่าวใหญ่นอกเหนือจากการเห็นการถอนตัวอย่างลุกลี้ลุกลนของสหรัฐและนาโต้แล้วก็การที่ตาลิบันคือเราก็ fascinate เพราะว่าการเมืองในอัฟกานิสถานเนี่ยพอไปอ่านลงลึกๆเนี่ยมัน layer มันเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้เราเห็นการเมืองโลกเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมันเยอะ มันไม่ใช่มีเฉพาะสหรัฐนาโตอัฟกานิสถานมันมีปากีสถานมันมีแบบคือมันเป็นเวทีโลกย่อมๆเลยตรงนั้นที่งัดข้อกันอ่ะอันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยเพราะว่าพี่ว่ามันจะเป็นทิศทางต่อจากนี้ไปเนี่ยอนาคต ว่า โลกตะวันตกนาโต้สหรัฐสหภาพยุโรปต่อไปในการ engage หรือการเกี่ยวข้องกับกิจการในประเทศที่ตัวเองคิดว่าควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบทเรียนจากอัฟกานิสถานที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้พี่ถามว่าเออปีหน้าถ้ามีเรื่องใหญ่อย่างยกตัวอย่างรัสเซียที่จะบุกยูเครนเนี่ยถ้าบุกจริงๆเนี่ย นาโต้จะทำอะไร
แปลว่าเขาต้องคิดอีกขั้นใช่ไหมว่าก่อนที่จะเข้าไปช่วยหรือจะไม่เข้าไปช่วยดี
ใช่ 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 เขาจะไม่ใช้แบบรูปแบบที่เคยทำอย่างในอิรักและอัฟกานิสถานแล้วเพราะว่าอิรักก็ล้มเหลวอิรักก็เข้าแบบอัฟกานิสถานเนี่ยอิรักก็คือ ถล่ม
อ่า
อิรักนี่ก็คือ pattern เดียวกันเลยในอัฟกานิสถานเนี่ยไปจับมือกับพวกขุนศึกในอิรักเนี่ยไปจับมือกับพวกเคิร์ดที่อยู่ทางเหนือ
Two days later, the war starts.
พวกเคิร์ชเมกาให้ช่วย รบ
Baghdad is soon taken.
ภาคพื้นดิน
อืม
Saddam Hussein stepped.
เออพี่ไป ตามพวกเขามา
The coalition found a country divided by sectarian and ethnic rivalries.
แล้ว สหรัฐก็เอาเครื่องบินถล่มคือช่วยทางอากาศจนกระทั่งชนะ
Saddam was found in two thousand three, tried in two thousand five,
เอาซัดดัมออกได้ แล้วก็ เขียน รัฐธรรมนูญแล้วก็จัดตั้ง รัฐบาลแล้วก็วุ่นวายจนถึงทุกวันนี้แล้วสหรัฐก็ต้องถอน
hanged in two thousand six. Little progress has been made in efforts to
ทหารออก
เออเออใช่
find a political solution as the three communities bicker among themselves.
pattern เดียวกันไหม <laughs> แบบ เดียวกันเลย ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้า ในอนาคตอันใกล้เนี่ยซึ่งมันมีแนวโน้มสูงมากว่ารัสเซียจะบุกยูเครนเนี่ยสหรัฐกับนาโต้จะทำยังไง
อืม หรือว่าพอมันเป็นเรื่องภายในของเขาก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา
ไม่ได้เพราะว่าสหรัฐไม่คิดว่าเป็นเรื่องภายในแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องภายในมันเป็นความมั่นคงโลก
อ่ารัสเซีย
รัสเซียบุกยูเครนไม่ใช่เรื่องของรัสเซียกับยูเครน
อ่า
เพราะว่าสหภาพยุโรปรู้สึกว่า ไม่ได้เพราะว่า
ก็ถ้าเขาบุกยูเครนได้อนาคตเขาก็บุกที่อื่นได้ใช่ไหม
ถูกเขาคงไม่สามารถที่จะยอมรับการทำแบบนี้ได้แต่ว่าจะจะทำยังไงจะส่งทหารไปช่วยก็เละตุ้มเป๊ะ คือก็จะไป regime change ปูตินไม่มีทางอ่ะ จะไปทำกับปูตินเหมือนกับทำกับซัดดัม ไม่ไม่ได้ไงมันคนละแบบคนละแนวเลยอ่ะ ก็น่าสนใจว่า หลังจากบทเรียนในอัฟกานิสถานกับตาลีบันซึ่งก่อนหน้านั้นกับกับอิรักแล้วเนี่ย ปีหน้าเนี่ยถ้ามันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยประชาคมโลกจะทำยังไง จะยืนทำตาปริบๆเหมือนตอนไครเมียหรือเปล่า
สิ่งที่เกิดในอัฟกันเนี่ยมันมีผลกระทบต่อ
ถูกต้อง
การเมืองโลกเยอะมากนะพี่นะ
พี่ก็เลยบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่
อืม อ่าแล้วรอติดตาม
รอติดตามเนาะเอาละค่ะวันนี้ข่าวใหญ่ของเราสองคนช่วยกันโหวตนะคะ
แล้วก็ถ้าอยากดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะเพราะว่าตัวต่อตัวเคยเล่าทั้งสองตอนนี้มาแล้ว
อ่าใช่ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็ถ้าเกิดยังไงก็ใน
นะ
YouTube ก็มีสารคดีด้วยเนาะสารคดีสั้นเรื่องพวกนี้ที่เราเคยทำไว้สะสมไว้นะ
ใช่ ใช่เผื่อวันหยุดปีใหม่ใครไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับเล่าเรื่องรอบโลกได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ